สวัสดีค่ะเคทแคร์ มาแชร์วันนี้นะเรามาสวนส้มอมรักเนี่ย สวนส้มหงรัก เนี่ยวันนี้แดดร้อนมากแล้วก็จะ เก็บให้เยอะๆไปเลย กลับแล้วก็ไปกินปิงชู แล้ว
ส้มสวนส้มโฮมรัก
ไปแล้วเราจะตัดลูกนี้ ได้หนึ่งลูกแล้วนะ เออตัดสิ มองไม่เห็นนะ ต้องตัดก่อนจะตัดแล้ว นี่ได้แล้วหนึ่งลูก
แม่จ๋า
ต่อไป หาก่อนว่าตรงไหนที่ ดีดี หนูตัดได้แล้วนะ หนู นี่ค่ะแล้วก็ตัดส้มให้ลูก
เนี่ยหนูตัดแล้ว
ว่าจะมันตัดยากจัง เอ๊ะ เอ๊ะ
ป๊าป๊าได้โอ้ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ต้นนี้อร่อยมากเลย
ตรงไหน
ต้นแอบหาไม่เจอ
แล้วเราตัดกันเลย
อาแบงค์เรามากินส้มนะอาแบงค์กินเห็ดหรือเปล่า
ได้แล้วเราได้6 ลูกแล้วนะ
ไปดูน้องแคทกันดีกว่า
เอาไหนอะตะกร้า
น้องแคทได้กี่ลูกแล้วนี่
มาตัดชมกัน6แล้ว ลึกแล้ว
ชิบแล้ว
ระวังกรรไกรแทง
10แล้ว11แล้ว
ไหนอะ
ต่อไปเราไปหากันต่อว่าลูกไหนดี
ไหน
นี่เราเก็บส้มได้เยอะไหม
ได้แล้วไหม
ดูเยอะไหม
หนักมาก
หนัก เรามี4 ตะกร้า ถ้ากว่าเราเอามารวมกันก็จะได้2 ตะกร้าเยอะมากเลย เนี่ยตั้ง 2 ตะกร้าเลย
มันได้เยอะ
วันนี้เราขอฝากวันนี้เราขอ ลาก่อนนะ บ๊ายบาย
บายก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้ง
พูดดังๆสิ
บ๊ายบาย